สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้ลุงยุ่นสิมาสามเขา สามหมองว่างๆลกกล้ามาแต่ หน้าน้องตะหมูว่าสิมา สามหน้าห่วยนี่ ครับลกกะลกใส่ ถังมา ครับพี่น้องนี่ก็ลกใส่ถังมา เสียวลงไปสาม นี่สามหมองว่างๆนี่ บ่หลายดอก มันบ่เกิดเดี๋ยวเขาว่าพายุสิมาวันที่ห้านี่ ฝนมันพายุดอกฝนสิมาวันที่ห้านี่ก็ เลยสิดำไว้ นี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องมือนี้มารถสามล้อ นี่จอดอยู่ฝั่งคลอง นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ลุงยนต์จะลงลงมือเลยได้บาทนี่ลงสามแล้ว ครับนี่เอามา ตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว แต่มือนี้บ่ได้เอาขากล้องมาก็จะบ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อถ่ายดำแล้วนี่ถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศทักเช้าๆ เจ็ดโมงกว่าแล้วแหละตอนนี้ ท้องหน้าเขียวกระจีกับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ บ้านนอกขอกหน้าเฮา อยู่ทงอยู่ทาไปจังสี่แหละ อากาศดีขนาดสดชื่น หายใจทะลุปอดสบายเลย หายใจแห้งๆก็ได้ บ่มีสารพิษครับ บ่มีมลพิษ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ลุงยุ่นสามเรียบร้อยแล้ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวนี่สาม สามเรียบร้อยแล้วแล้ว เมื่อละบาน ครับนี่ ครับพี่น้องสามเรียบร้อยแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ